ตัวเลขที่ได้ก็คือ 531 เลขธูปเสี่ยงทายไปตรงกับอายุของพระอาจารย์
เลข6ใช่ไหม ครับเลข6กับเลข9นั่นจะพลิกหัวแล้วนะหมุนไปเองแล้ว
อ๋อ
9แล้วพี่
แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ เห็นตัวไหนกันบ้าง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสวัสดีวาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับต้องขออภัยด้วยที่ห่างหายในการทำคลิปที่ห่างหายในการนำตัวเลขมาเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชม งวดนี้ต้องบอกว่ามีตัวเลขมาฝากครับเอาคลิปนี้นะใจจดใจจ่อให้ดีคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาทั้งหลายเตรียมจดด้วยหรือเตรียมแคปไว้นะครับวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาหลายคนก็คงได้ดูคลิปไลฟ์สดและก็ผมได้ลงเพจไปแล้ววันที่ 19 พฤษภาคมเป็นงานบวงสรวงเปิดวัดเปิดวังพญานาคราชที่วัดป่าธรรมวงศารามตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ครบรอบอายุ 31 ปีพระครูสรการธีรคุณหรือพระอาจารย์ประเสริฐใบบุญนั่นเองนะครับในพิธีก็ได้รับความอนุเคราะห์ อาจารย์เติ้ลตะวันหมอดูเศรษฐีคนดังระดับประเทศเลยมาเป็นประธานจุดเทียนเปิดบารมีนาคราชแล้วก็อาจารย์ต่อเข็มนาคราชตำหนักฤาษีประธานพรเจ้าพิธีในการทำบวงสรวงในครั้งนี้ครับ มาดูครับว่าอาจารย์เติ้ลตะวันหมอดูเศรษฐีเจ้าของอุทยานนาควัฒน์ที่จังหวัดอุบลราชธานีและอาจารย์ต่อร่วมกันจุดร่วมบารมีเสริมบารมีทั้งสองท่านนั้นมาร่วมจุดธูปเสี่ยงทายให้วันนี้จะได้ตัวเลขไหนตัวเลขที่อาจารย์เติ้ลตะวันหมอดูเศรษฐี
ยอดเลขที่ออก
และก็อาจารย์ต่อจุดได้ ตัวไหนครับสังเกตให้ดีนะครับตัวเลขเนี่ยโอ้โหเลขสวยนะ เลขสวยอาจารย์ต่ออาจารย์เติ้ลจับคู่หูกันแม่เสริมบารมีสองท่านนี้เสริมบารมีกันอ่ะตัวเลขที่ได้ก็คือ 531 เลขธูปเสี่ยงทายไปตรงกับอายุของพระอาจารย์ 31พอดีและไปตรงกับตัวเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์3ตัวนี้ครับเนี่ยอาจารย์เติ้ลชี้ให้เลย
อายุพระอาจารย์อีก
นะน้องน้อยตัวเล็ก รำแสดงถวายเสร็จสับเรียบร้อย เดี๋ยวคณะ
หมดหรือยังหมดหรือยัง
ญาติ
เลขท้าย3ตัวคือ531เป๊ะๆเลย โอ้ยเป๊ะๆอย่างนี้มันจะมาหรือเปล่า <laughs> มันจะมาหรือเปล่าไม่รู้ท่านผู้ชมครับนะเลขธูปเสี่ยงทาย 531 เลขท้าย3ตัวเบอร์โทรเลขท้าย3ตัวที่อาจารย์เติ้ลชี้นะ531เช่นเดียวกันและยังตรงกับอายุพระอาจารย์ประเสริฐ นะ31 ปีครบรอบ31 ปีด้วย โอ้โห3จะมาหรือเปล่า1จะมาหรือเปล่าท่านผู้ชมล่ะครับจะตัดเล่นแบบไหนจะตัดเล่นตัวไหนพิมพ์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ด้วยครับ531 53 51 35 53หรือยังไงตัวไหนที่ คิดว่าน่าจะมามากกว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ว่ามีตัวเลขตัวไหนบ้าง มาดูตัวเลขบาทน้ำมนต์กันบ้างครับตัวเลขบาทน้ำมนต์เนี่ยพระอาจารย์ท่านจุดหลังจากที่จุดเสร็จสับเรียบร้อยมาดูตัวเลขกันครับมาส่องตัวเลขบาทน้ำมนต์ในพิธีบวงสรวงเปิดวัดเปิดวังพญานาคราชกันครับ
นี่พามาเงินพามาทองให้พืมเนี่ยพาทำมาหากิน
มันเลข6เลย
เลข6ใช่ไหม
ครับเลข6กับเลข9นั่นจะพลิกหัวแล้วนะหมุนไปเองแล้ว
อ๋อ
จะเป็น9 ไหม
9แล้วพี่เป็น 9แล้ว
เหรอ
ดูดิลมมาเมื่อกี้เป็น6แล้วจะ
อ่า
หลังจาก
อ่า
ลำเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ตัวเดิมหรือเปล่าจะเป็นเลขเดิมหรือเปล่า
ในช่วงขนาดที่ชุดที่3
เอ้ย
เห็นชัดนะแคปไว้ด้วยนะแคปไว้ด้วยแคปไว้ด้วย แล้วถามท่านผู้ชมก่อนนะครับผมถามท่านผู้ชมแหละส่วนผมเองส่วนผมเนี่ยไม่รู้ <laughs> มองไม่รู้แต่คนอื่นเขาบอกว่า6996ครับ6996 บาทน้ำมนต์คนอื่นเห็นนะส่วนใหญ่เขาเห็นแบบนี้แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ เห็นตัวไหนกันบ้างพิมพ์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ด้วยนะครับหนูเห็นตัวนี้จ้ะผมเห็นตัวนี้ครับ คิดว่า เห็นตัวนี้นะ <laughs> ยังมีคิดอยู่นะยังมีคิดว่าอยู่ไม่รู้แหละว่าใครเห็นตัวไหนกันบ้าง เอาเป็นว่าธูปเสี่ยงทายก็ดีในเลขตัวเลขบาทน้ำมนต์ในพิธีบวงสรวงก็ดี2ชุด3ชุดที่มันคล้ายๆกันที่มันชนกันเนี่ยมันเหมือนกันเลยตรงกันเป๊ะๆไม่ว่าจะเป็น531เลขธูปเสี่ยงทายที่อาจารย์เติ้ลและอาจารย์ต่อร่วมกันจุดแล้วก็ไปชนกับเลขเบอร์โทรเลขเบอร์โทรเลขท้าย3ตัว แล้วก็ไปยังไปตรงกับอายุของท่านพระครูหรือว่าพระอาจารย์ประเสริฐใบบุญด้วย นะ3ครั้งเนี่ย3ตรงเลย <laughs> ตรง3มันจะมาหรือเปล่าไม่รู้ ในส่วนของเลขบาทน้ำมนต์ ก็ให้ท่านผู้ชมส่องกันเอาเองว่า มีตัวไหนกันบ้างแล้วอย่าลืมนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับ เอาเป็นว่านะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ทั้งหมดทั้งมวลตัวเลขมาจากพิธีบวงสรวงเปิดวัดเปิดวังพญานาคราชที่วัดป่าธรรมวงศารามตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่กำลังก่อสร้างขึ้นใครอยากจะมาเที่ยวชมได้นะครับปักหมุดไว้วัดป่าธรรมวงศารามตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ขอบคุณทุกท่านทุกคนครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมดีวาไรตี้พบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้า ขอให้รวยๆเฮงๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับอ๋ออย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ